ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน ตอนนี้หน่อยมาอยู่ตรงที่เมือง Muttenz สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมีแดดออกแสงจ้าเลยค่ะ คนสวิสรอแสงแดดค่ะ รวมทั้งเราด้วย วันนี้จึงมีคนออกมาเดินเล่นกันเยอะเลยค่ะ รวมทั้งหมาอีกด้วยค่ะ สังเกตดูดีๆ สิ่งปลูกสร้างที่นี่จะเก่าหลายร้อยปีเลยนะคะ บางหลังถึงเป็น 800 ปีก็มีค่ะ ดูแล้วก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่เห็นตึกเหลืองๆ หน้าต่างเขียวนี่คือร้านอาหารนะคะ ดูน่ารักดีค่ะ ที่เห็นนี่เป็นดอกกระหล่ำนะคะ เหมือนกับกระหล่ำบ้านเราอะค่ะ ทนความหนาวได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหิมะตก เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ แต่กระหล่ำก็ทนความหนาวได้ค่ะ ไม่ยอมตาย ที่เห็นอยู่นี่คือร้านสเตฟาเนลลี่นะคะ เป็นชื่อของอิตาลีค่ะ เป็นร้านขายสินค้านำเข้ามาจากประเทศอิตาลีค่ะ เป็นพวกไส้กรอก ไวน์ ขนมปัง แล้วก็ของกินต่างๆค่ะ นี่เป็นดอกไม้ตระกูลผีเสื้อนะคะ มีหลากหลายสีสันสวยงามแปลกตาดีค่ะ แต่น่าเสียดายที่เขาเป็นพืชอายุสั้นค่ะ หน่อยเคยซื้อมาปลูกแล้วมีอายุอยู่ไม่ถึง1เดือนก็ตายค่ะ คราวหน้าเรารอดูที่อื่นอย่างเดียวก็พอไม่ต้องปลูกเองค่ะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์คนสวิสเขาปลูกกันทุกบ้านเลยค่ะ แล้วก็รัฐบาลยังส่งเสริมโดยการปลูกในที่สาธารณะทั่วไปด้วยค่ะ มองไปทางไหนก็สวยค่ะ อันนี้เราพาปั่นจักรยานขึ้นมาบนเขาบ้างนะคะ เหนื่อยแต่สวยมากเลยค่ะ ทางชันมากบางช่วงถึงก็ต้องจูงเดินนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะขึ้นชื่อเรื่องความงามของภูเขาและทะเลสาบนะคะ เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะไม่มีทะเลค่ะ แต่ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม คือหลายๆคนพูดเลยนะคะ พูดแบบตลกๆขำๆบอกว่า ไม่ว่าจะทำกล้องตกตรงไหนก็คือถ่ายออกมาสวยทุกรูปค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อต้องลองมาเที่ยวดูนะคะ ตอนนี้ไหนปั่นจักรยานมาอีกมุมหนึ่งของเมือง Muttenz แล้วนะคะ สดชื่นมากค่ะ คุ้มกับความเหนื่อยเลยจริงๆนะคะ ปั่นขึ้นมาตอนเย็นแล้วก็จะดูบางช่วงก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ วันนี้เริ่มหิวแล้วขอตัวกลับก่อนค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมเราค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบาย Tschüss
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Sajee Live in Switzerland ค่ะ